ขั้นตอนต่อไปของการวิเคราะห์งานนะคะ ก็คือขั้นตอนของการออกแบบโปรแกรม การออกแบบโปรแกรมเนี่ย จะมีการออกแบบได้หลากหลายรูปแบบนะคะ หนึ่งในวิธีการออกแบบนั่นก็คือการเขียนในรูปของ flowchart หรือว่าผังงานนั่นเอง อย่างที่บอกไปแล้วว่าการการวิเคราะห์งานนี่ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งของการเขียนการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือการออกแบบโปรแกรมด้วยผังงานนั่นเอง ทีนี้แอปพลิเคชันที่ใช้ในการสร้างผังงานนะคะ ในบทเรียนนี้ก็จะเป็นการใช้ Draw dot io Diagram นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกที่จะสร้างหรือว่าคำสั่งก็คือ create new diagram นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเครื่องมือที่จะสร้างไดอะแกรมเป็นแบบเครื่องมือที่เป็น flowchart นะคะ ทีนี้การที่เราจะสร้าง flowchart เนี่ย เราก็ต้องทำการวิเคราะห์โปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะระบบของเราก็คือโปรแกรมนั่นเอง ตอนนี้ครูเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ เปลี่ยนเป็น flowchart หนึ่งนะคะ เปลี่ยนชื่อของไฟล์จาก untitled ก็เป็นชื่อ flowchart หนึ่ง ทีนี้การเขียนผังงานหรือการออกแบบโปรแกรมในการเขียนผังงานนั้น ถ้าคุณครูเอากรณีศึกษานะคะ อย่างที่บอกว่าเราต้องวิเคราะห์ปัญหาให้เรียบร้อยก่อน กรณีศึกษาของเราก็คือการฝากเงินด้วย เอ ที เอ็ม นะคะ ขั้นตอนต่อไปของการเขียนโปรแกรมก็คือการออกแบบโปรแกรม ครูจะออกแบบโปรแกรมโดยการเขียนผังงานนะคะ ของกรณีศึกษาที่เป็นการฝากเงินด้วย เอ ที เอ็ม จากการวิเคราะห์ปัญหานะคะ เราก็จะใช้ข้อมูลทั้งหมดนี้นำมาเขียนเป็น flowchart นะคะ ดูที่กระบวนการก่อน มีการใส่ข้อมูลนะคะ มีการใส่ธนบัตร มีการยืนยันจำนวนธนบัตร มีการคืนสลิปนะคะ มีการรับบัตร เอ ที เอ็ม คืน มีการแสดงผลข้อมูล และมีการใส่ข้อมูลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์นั่นเอง เพราะนี่คือระบบของการฝากเงินสดนะคะ ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ถ้าเรากลับมาที่การเขียน flowchart จากบทเรียนที่ได้ดูไปแล้วนะคะ เรื่องของคลิปวิดีโอของการแก้ปัญหาโดยการเขียนผังงานหรือ flowchart เราก็จะพบว่าในแต่ละรูปเนี่ยจะมีความหมายของมันอยู่นะคะ แต่รูปมีความหมายของมันอยู่ เพราะฉะนั้นการเขียนผังงานก็คือการที่เรานำกระบวนการที่เราออกแบบเนี่ยมาเขียนแทนด้วยรูปภาพหรือสัญลักษณ์ที่มีความหมายเป็นมาตรฐานสากลนะคะ